สวัสดีครับ ถ้าอยากมีรถ custom สักคันนะฮะ ต้องเริ่มจากอะไร อันนี้เราไม่ได้มาแสดงตัวเป็นกูรูหรือผู้รู้นะครับ เรา มาเล่าในฐานะคนที่ชอบเหมือนกันดีกว่า สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับที่อู่ พี่โก้แล้วครับ พี่โก้บาง มาดูรถที่ผมเอามาให้พี่โก้ทำนะครับ ก็ อยากจะนำเสนอว่าการที่เราจะมีรถสักคันหนึ่งอ่ะ มันต้องเริ่มจากอะไรก่อน ก็ดูบรรยากาศร้านรอบๆไปก่อน อันนี้พี่โก้เขากำลังเปลี่ยนสายพานให้กับ ฮาร์เลย์ตัว ไกด์นะฮะ พวกนี้ก็เรียกรถ standard นะฮะ รถโรงงานนะครับ
อันนี้คือ standard ใช่ไหมเนี่ย
standard ใช่ แล้วก็คือก็แต่ง แต่ว่าเราจะพูดถึงรถ custom ซึ่งคือรถพวกนี้ พวกนี้เขาเรียกว่ารถ custom รถ custom ก็จะแบ่งเป็น 3 ประเภทนะฮะ หนึ่งคือ เป็นรถสต็อก ก็คือรถโรงงานแล้วเอามาแต่งเป็น custom ครับสองก็ เป็นรถที่ เป็นรถ custom dead stock ดีกว่าก็คือรถที่ไม่มีผลิตแล้ว เอาอะไรบางส่วนมาเพื่อจะมาดัดแปลง และสุดท้ายคือรถอย่างนี้ คือ รถ New Custom หรือ รถขึ้นใหม่เลยใหม่ทั้งคันใช่
ทำใหม่ทั้งคัน อันนี้โครงอะไรครับเนี่ย
อันนี้รถ street นะฮะ อันนี้ก็ custom ก่อนจะรู้ว่า custom มันเป็นยังไงบ้าง ก็ต้องแยกกันหน่อยเพราะว่ารถที่เป็น body เดิม รถเป็น body เดิม อุปกรณ์เดิมหมด อันนี้เขาไม่เรียก custom นะฮะ เอาของแต่งมาใส่ จากของแต่งมาใส่ อันนี้เขาเรียกว่ารถแต่งธรรมดา แต่ถ้ารถ custom จริงๆ คือการใส่อุปกรณ์ที่ไม่มีผลิตในสายผลิตนะฮะ เขาเรียก รถที่เอาชิ้นส่วนมาดัดแปลงเขาเรียกรถดัดแปลงครับ
ช่วยอธิบายอันนี้หนะครับ
อันนี้ custom เต็มร้อยนะครับหนึ่งเฟรมเป็น เฟรมสต็อกแต่ว่ามีการตัด นะฮะตัดเฟรมเดิมทิ้ง แก้ไขจุดวางโช้ค ครับ แล้วก็ อันนี้แปลงเป็นใส่เป็น swing arm ที่เป็นเขาเรียก pro arm ก็คือ arm แขนเดี่ยวนะฮะ แขนเดี่ยว ชุดหน้า ก็เปลี่ยนเป็นของเป็นสติงเกอร์ไอตัวนี้สติงเกอร์งานญี่ปุ่นนะฮะเป็นสติงเกอร์งาน Japan นะฮะ เพราะว่าสติงเกอร์มีหลายหลายหลายเจ้าผลิตนะฮะ จะมีทั้งเอเชีย มีทั้งเมืองไทยก็มียุโรปก็มี แต่สังเกตนะถ้าเป็นงานญี่ปุ่นนะครับเขาจะเป็นเหล็กตันนะฮะ เหล็กตัน จะเป็นเหล็กตัน ทั้งหมดเป็นเหล็กตันหมดนะฮะ แล้วระบบลูกหมากอะไรของญี่ปุ่นเขาจะไม่เหมือนของบ้านเราถ้าของบ้านเราจะเป็นแบบนั้นนะฮะ ของบ้านเราจะเป็นเหล็กผ่ามาดูใกล้ๆนะครับ สติงเกอร์ส่วนมากที่เป็นของบ้านเราจะเป็นเหล็กผ่านะครับนี่ครับ เป็นเหล็กผ่า เหล็กสองชิ้นนี้เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ดัด แล้วก็ผ่าครึ่ง นี่คือเหล็กผ่านะครับ แข็งแรงเหมือนกัน เพราะตัวเหล็กที่ใช้ก็เป็นเหล็ก แข็งแรงนะครับ อันนี้มือจับก็แปลงเอาของญี่ปุ่นมาใส่ อันนี้ผมเรียกรถ custom นะฮะ โช้คเหมือนกัน โช้คมันมี3ระบบครับ สวัสดีพี่ต๋องครับผมสวัสดีพี่ต๋องครับผม New Concept
ดูคอนเซ็ป ต์
New Concept ทำรถคลาสสิกนะครับ อันนี้ รถ custom จะมีระบบโช้คอยู่ประมาณ 3 ประเภทนะครับ ประเภทที่ 1 เป็นรถ เรียกรถวินเทจจะเป็น hardtail ครับผม hardtail จะเป็นอย่างนั้นครับ hardtail ตามภาษาบ้านเราเรียกว่า เฟรม hardtail hardtail คือเฟรมที่ไม่มีสปริงนะฮะ แล้วก็เป็นระบบเป็น monoshock monoshock คือโช้คคู่ โช้คคู่โช้คคู่เรียกโช้คคู่เรียก monoshock อันนี้ให้ทำความเข้าใจก่อน แล้วก็จะเป็น Softail Softail คือโช้คแขนเดียว หรือโช้คเดี่ยวที่ซ่อน ซ่อนหรือไม่ซ่อนถ้าเป็นโช้คเดี่ยวเรียก Softail นะฮะ เฟรมอย่างเงี้ย ภาษา เรา custom เรียกเฟรม Softail นะฮะ คือเฟรมที่เป็นโช้คเดี่ยวเฟรม Softail แต่ถ้าเป็นเฟรมอย่างนั้น ที่ไม่มีโช้คเรียกเฟรม hardtail นะฮะ อันนี้ให้รู้กันไว้ก่อน แล้วการที่เราจะมีรถสักคันหนึ่ง เราก็ต้องเริ่มจากความชอบก่อน ว่าเราจะขี่รถรุ่นไหนนะครับ ซึ่งรถ custom ก็เรียกว่ารถ chopper นะ รถ chopper หรือรถ custom เนี่ยมันมีหลายประเภทมาก ฉะนั้นเราต้องศึกษาก่อนว่าเราชอบทรงไหน รถ custom อ่ะ สิ่งที่คนรู้อย่างหนึ่งคือ มันผิดกฎหมายนะครับ อันนี้ให้รู้อย่างหนึ่ง รถไม่ว่าอะไรตามแต่ที่ผ่านการดัดแปลงและไม่ได้ผ่านการรับรองโดยวิศวกรของขนส่งนะครับ เป็นรถผิดกฎหมาย ฉะนั้น การที่คุณจะมาเล่นรถ custom เนี่ย ใจแม่งโคตรรักเลย ผมบอกเลย เพราะงั้นไอการที่คุณจะเอารถ สต็อกมาดัดแปลงแก้ดูแก้นี่แล้วคุณก็ ขี่แล้วคุณบอกว่าเนี่ยคือรถ custom นี่คือรถที่ custom จริง ๆ อันนี้ไม่ใช่ครับ รถ custom จริงๆ คือรถที่ผิดกฎหมายครับ เพราะว่ารถดัดแปลงทุกชนิดต้องผ่านการรับรองของวิศวกรนะครับ ถ้าคุณดัดแปลงแล้วคุณไม่ผ่านการรับรองของวิศวกรมันผิดกฎหมายทั้งนั้นนะครับ แต่บางคนก็เอาเครื่องยนต์ที่มีทะเบียน นะเอารถที่มีทะเบียนหนึ่งคันมารื้อเหลือแต่เครื่อง แล้วก็มาทำสร้างเฟรมใหม่ อันนี้ก็ผิดกฎหมายครับ เพราะตัวเฟรมก็ไม่ได้ผ่านการรับรองวิศวกรจากกรมขนส่งนะครับ งั้นสิ่งที่พึงรู้ไว้เบื้องต้นเลย รถ custom เป็นรถผิดกฎหมายนะครับดังนั้นถ้าคุณรักมันก็ผิดกฎหมายแม่งไปเถอะครับ อย่าได้ซีเรียสนะครับ ก็มันมีผลของกฎหมายบังคับอยู่แล้วว่าต้องยังไงนะครับ อันนี้ค่อยจะว่ากันถึงเรื่อง detail ในเรื่องของการรับผิดชอบทางกฎหมายนะครับ เอาเรื่องความชอบก่อนจะมีรถคันหนึ่ง
แล้วถ้าอยากมีรถคัสตอมสักคันหนึ่งต้องทำไงครับ
สักคันหนึ่งจริงๆต้องไปศึกษาก่อนว่าเราชอบรถตัวไหนก่อน เพราะ custom มันเริ่มจากรถที่ผมบอกไว้ว่ารถ custom มันเริ่มจากรถสต็อก พวกคุณชอบฮาร์เลย์ คุณก็ไปดูฮาร์เลย์ไปคุณชอบตัวไหนแต่ถ้างบคุณไม่ถึงฮาร์เลย์ คุณก็ไปดูรถตัวอื่นที่ราคาที่เงินของคุณงบประมาณคุณเพียงพอที่จะจับมา custom ได้ นะครับแต่ผมกล้าพูดว่าคนที่จะเล่น custom จริงก้าวแรกคุณต้องไปเล่นรถสต็อกก่อน เพราะถ้าเกิดคุณไม่เริ่มจากสต็อกคุณจะไม่รู้เลยว่าอะไรคือ custom อะไรคือรถดัดแปลงอะไรคือรถแต่ง บางคนรถเดิมๆมาหนึ่งคันเปลี่ยนแฮนด์เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ทำสีแล้วบอกเป็น custom อะไรก็ custom ได้ครับตามใจคุณเหมือนกันเพราะมันไม่ได้ผลิตจากโรงงานแต่ มันยังไม่ใช่ custom จริงๆครับเพราะว่าคำว่ารถ custom มันคือคำว่าดัดแปลง นะครับซึ่งอะไหล่ที่มาใส่ในรถ custom ของแต่ง custom ทุกอย่างต้องเกิดจากการผลิต ที่เกิดจาก ผลิตแค่ คนผลิตหรือ shop ผลิตแต่ไม่เกิดการผลิตใน sideline ผลิตนะครับ อย่างเฟรมเนี่ยครับ ก็ต้องสร้างเองแต่ถ้าเกิดคุณไปสั่งโรงงานมา อันนี้ก็เรียกว่าเป็นสต็อกนะฮะ ถ้าคุณสั่งมาใส่คุณบอก custom แล้วเป็นเฟรมสต็อกสั่งมาอันนี้ไม่ใช่นะครับ โรงงานผลิตเฟรมมีเยอะแยะโรงงานผลิตอะไหล่มีเยอะแยะ อะไรตามแต่ที่คุณสั่งจากโรงงานมาแล้วมาใส่รถคุณอันนั้นไม่ใช่ custom นะครับ อันนั้นคือการแต่งรถครับผม แล้วก็ แรกเริ่มจริงถ้าจะมีรถคันหนึ่งก็ง่ายๆครับ หาช่างก่อน การ custom ก็มีอยู่3ประเภท1ซื้อมาเลย ใช่ไหม2ก็ทำเองแม่งเลยลุยเองเลยใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่มีความสามารถอย่างนี้ว่าเราไม่มีความชำนาญดีกว่าเราก็จะให้จ้างเขาทำจ้างให้ทำก็คืออย่างที่3คือ จ้างเขาทำหาช่างมาทำครับ หาช่างที่เราไว้ใจได้ ทำช่างไม่ใช่มีคนเดียวทำทั้งหมดไม่ใช่คุณต้องรู้ว่าเฟรมต้องทำที่ไหนช่างคนไหนเก่งเฟรมช่างคนไหนเก่งเครื่อง ช่างคนไหนเก่งท่อ นะครับคุณต้องไป ติดต่อขวนขวาย หากลุ่ม หาความรู้ไปที่ต่างๆเพื่อคุณจะได้ความรู้นั้นมานะครับ ส่วน ไอ detail อื่นนั้น ก็แล้วแต่คนนะครับว่าจะใส่ตามใจตัวเองยังไง แต่เบื้องต้นจริงถ้าคุณคิดจะมีรถคันหนึ่ง มีรถ custom คุณต้องรักมันก่อน จำไว้นะครับถ้าจะมีรถ custom หนึ่งคัน คุณต้องผ่านรถสต็อกมาก่อน คุณต้องเรียนรู้รถสต็อกมาให้อิ่มก่อนละ และคุณถึง ผมไม่เรียกว่าเป็นก้าวข้ามนะก้าวข้ามนะ แต่มันคือความจริงครับ คนที่เขาจะมาเล่น custom เนี่ยคือเขาผ่านอะไรที่เป็นโรงงานมาหมดแล้ว อย่างเงี้ยรถโรงงาน แต่อันนี้เขาแต่งสวยนะแต่งสวยเขาแต่งนี่รถแต่ง อันนี้เรียกรถแต่งครับ รถแต่ง แต่งจาก body เดิม อะไหล่เดิม อุปกรณ์เดิมหมด นี่คือรถตกแต่งนะครับ เพราะนั้นคุณเล่นรถพวกนี้ก่อน เล่นให้อิ่มก่อน พอเล่นให้อิ่ม เล่นให้รู้แล้ว คุณค่อยมาข้ามมาเล่นรถพวกนี้นะครับ รถพวกนี้คือมันใช้ใจล้วนๆครับ อย่างที่บอกครับ เอกสารกฎหมายก็ผิดกฎหมายนะ ฉะนั้น ทำตามใจตัวเองครับ รักนะฮะ รักคือแรกเริ่ม พอรักแล้วจะกลายเป็นบ้านะฮะ การที่จะเล่นรถ custom อย่างหนึ่งนะครับ ต้องแรกเริ่มจากความชอบก่อนนะครับ ทำไมถึงชอบรถ custom ใช่ไหมครับ รถ custom อ่ะสิ่งที่ผมชอบคือ ทุกอย่างที่มันอยู่บนรถคันหนึ่งเนี่ย มันมาจากความชอบเราหมดทุกจุดเลย นะครับ พอหลังจากที่เราเสพเราเล่นรถสต็อกมาพอสมควรแล้ว รถสต็อกอ่ะมันจะมีบางจุดบางอย่างที่เราไม่ชอบ ฉะนั้น เราพอเราผันตัวมาเล่น custom เราจะเอาจุดที่เราชอบแบบมาใส่รถที่เราชอบ นะในส่วนของรถสต็อกอันไหนที่เราไม่ชอบเราก็จะไม่เอามาใส่เราจะไม่ยุ่งกับมัน ซึ่งมันไม่มีรถคันไหนถูกใจเราได้ทั้งหมดนะครับ นอกจากรถที่เราทำเองนะฮะ แล้ว feeling ในการที่เราขี่รถที่เราชอบจริงๆเนี่ย ก็เหมือนเรามีแฟนคนหนึ่งนะครับ คือเราต้องมีคนที่เราชอบจริงๆ เราถึงอยากอยู่กับมันใช่ไหมฮะ ดังนั้น ต้องถามตัวเองก่อนว่าทำไมเราถึงจะมาเล่นรถ custom เราไม่เล่นเพราะว่าเรามองมันสวยแล้วมาเล่นไม่ใช่นะครับ อันนั้นคือคนที่ให้แบบผิวเผิน คนที่เล่น custom จริงๆ คือคุณต้องชอบ detail คุณเป็นคนใส่ใจ detail ในตัวคุณเอง คุณถึงมาเล่น แต่คุณไปมองเห็นเนี้ยอุ้ยหน้า blinker เฟรมอย่างนี้ custom คุณชอบ มันไม่ใช่ครับ อันนั้นแค่ผิวเผินครับ คุณต้องชอบแบบว่า เพราะอะไรถึงชอบมัน ทำไมคุณถึงต้องเป็นเฟรมตัวนี้ทำไมคุณต้องเป็น blinker ตัวนี้ นั่นแหละครับ มันคือ detail ครับ ถ้าคุณตอบตัวเองได้ก่อนว่าคุณชอบแบบนั้น คุณก็ค่อยมาเล่นมัน ก็ค่อยมาเริ่มกับมัน แล้วพอเรา คนเราแล้วครับ ถ้ามันชอบอะไรสักอย่างอ่ะ มันจะมีเวลาให้กับสิ่งนั้นเสมอนะครับ แล้วก็ เราก็จะมีจุดเริ่มจากจุดนั้นเสมอเหมือนกัน เหมือนคุณจีบผู้หญิงคนหนึ่งอะครับ คุณก็ต้องจีบใช่ไหม ทุกอย่างมีจุดเริ่มครับ ฉะนั้นจุดเริ่มที่แท้จริงก็คือความรู้สึกคุณก่อน ถามตัวเองว่าทำไมถึงชอบมัน ครับ อย่าบอกว่าชอบโดยไม่มีเหตุผลไม่เหตุผลมีรองรับเสมอครับ แต่คุณไม่สามารถที่จะตอบเป็นคำพูดได้มากกว่า แต่อย่างผมอะ คนที่เล่น custom จริงๆ ต้องเล่นรถสต็อกมาก่อน อันนี้คือพื้นฐานนะ เพราะถ้าเกิดคุณไม่มีพื้นฐานถึงรถสต็อกมาก่อน คุณก็จะไม่รู้อะไรคือ custom อะไรคือสต็อกนะครับ และคนที่เล่น custom จริงๆ เขาจะไม่ fix เรื่องยี่ห้อเครื่องยนต์ด้วยซ้ำ จะไม่ fix แบรนด์จะไม่ fix เหี้ยอะไรทั้งนั้น ขออนุญาตพูดหยาบๆนะฮะ เขาจะ fix ที่อารมณ์เขาล้วนๆนะฮะ ดังนั้น การจะมีรถ custom นั้นหนึ่งคันน่ะ ต้องเริ่มจากตัวเองก่อน เริ่มจากความชอบตัวเองก่อนครับ